คุณผู้ชมค่ะปัญหาของลิงไม่ได้มีแค่เฉพาะที่จังหวัดลพบุรีเท่านั้นนะคะที่จังหวัดเพชรบุรีก็มีเหมือนกันค่ะล่าสุดมีปัญหาที่เกิดขึ้นคือปริมาณประชากรลิงเยอะมากแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านวันนี้เริ่มแล้วนะคะกับปฏิบัติการย้ายลิงเขาวังสู่ที่พักพิงใหม่ครั้งที่2ภายใต้โครงการแก้ปัญหาลิงล้นเมืองค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือกรงค่ะแต่ว่าเป็นกรงพิเศษเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในกรงเขาเรียกว่าดูแลลิงแสม ใครๆก็รู้ว่าลิงแสมแสบแค่ไหนค่ะลิงแสมรอบเขาวังเมืองเพชรมีจำนวนมากกว่า200ตัวแล้วถูกจับภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาลิงล้นเมืองเดี๋ยวเขาจะไปปล่อยที่กรงพักพิงลิงที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายที่ตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีโดยดำเนินการวางกรงดักลิงไว้ทั้งหมด 12 จุดรอบเขาวังตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาเพื่อจับลิงให้ได้ครบตามจำนวนสำหรับโครงการย้ายลิงสู่ที่พักพิงใหม่จัดโดยเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดทำเป็นกรงพักพิงลิงค่ะที่เห็นคือเขาเรียกว่ากรงพักพิงลิงเขาจะย้ายลิงเขาวังบางส่วนย้ายไปทำไมยังกับเป็นเด็กๆเลยค่ะเขาย้ายไปปรับพฤติกรรมเพื่อนำเข้าสู่กรงพักลิง
ครับ
ตามโครงการแก้ไขปัญหาลิงล้นเมืองครั้งแรกย้ายไปแล้วคือ 21 ธันวาคมปลายปีที่แล้วซึ่งโครงการนี้ถือเป็นโครงการนำร่องเพื่อที่จะนำไปเป็นเพชรบุรีโมเดลให้กับจังหวัดอื่นๆในการแก้ไขปัญหาลิงล้นเมืองในพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จนะคะมีลิง 204 ตัวชุดแรกถูกย้ายไปอยู่ที่กรงพักพิงลิงที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายสุขภาพแข็งแรงดีค่ะไม่เครียดกินอาหารได้ดีและกรงพักลิงก็มีความพร้อมรับลิงที่จะจับเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ด้วยค่ะ